เดี๋ยวถามเราก่อน เอา หาลูกพี่ก่อน ถามลูกพี่ก่อนเด้อ สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ไว้มันยังโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่บ่นี่ เดี๋ยว เขาไปคุยกับหัวหน้าใหญ่ก่อน ลูกพี่คำ ไม่ยังเนาะบัดนี้เนาะ คือได้ตีเปิงเปิง ไม่ยังอะสลักหลุดแต่
ครับแต่พี่บ่ทันครับ
หาจะได้บีบ่ท่าน
รอดบ่รอด
ซุ่มอยู่พุ่นก็ว่าเขาไปเอาอีกผู้ละเที่ยวเพิ่นว่า โอ้ย
เอ้ยให้ก็ออกยากอยู่
บ่พากันส่งเว้ยเห็นบ่ส่งเป็นตัวอย่างให้เบิ่ง แมคโครบ่ย่างเลย <laughs> สลักหลุด เอียดอาดเอียดอาด
นี่มันแห้งก็เลยเอียดอาดเอียดอาดสลักล็อก
ว่าบ่มีน็อตมาใส่บ่จัน
บ่ครับ
มันสั่นโพดเนาะตัวนี้เนาะถ้ามันตัวยาวๆพับไว้เลยเนาะ ตีพับไว้เลย
มันขาดเด้มันอาจจะมีประทัดครับ
มันแห้งโพดติ
โอ้ งั้นบ่ได้กันหาผมตึงตีอยู่หกล้อก็ได้
ห่วย มันเที่ยงได้เนาะแมคโครก็บ่ได้เซา สาวอยู่วันแต่สาวหลอก
โอ้ย ออกกี่วันวะ
FC ถามว่าอัน โซแมคโคร เราคือฮิปปี้เลยว่าซั่นนะ
นั่นสิล่ะ
ห่วย ลองเบิ่ง ว่าเราหาเมียอยู่เด้ผู้ใดสนใจก็มาเด้อว่าซั่นดอก
มันสิยากครับมันสิยาก
มันสิยากเนาะ โอ้ย นี่ครับอาจารย์คำครับ อยู่ผู้เดียวมา ซ้ำกันกับเพลง อันพ่อใหญ่นั่นว่าเนาะ
ครับ
อัน รักแม่ดีกว่าน่ะนะ ว่าแต่มีบักสองสาวอยู่นำมีความสุขคือเก่าว่ะ โอ้ เขาไล่ขาเขามาที่นั่นนี่
แม่เบิ่งนี่แม่ล่ะเจ้าแล่นเขามาได้อยู่บ่โอ้ย
โอ้ยยังว่าพากันออกรถละบันไปเบิดแห้งอยู่หันมันก็เป็นบักตัวบัดนี้
หุ่นนี้ก็ผลงามเปิดมาเลย
ไอ้ นี่ครับคนขับแมคโครบ่ต้องบ่มีไผหุ่นใหญ่ สูสีกับจานออดเลยแต่ว่าซุมื้อนี้จานออดตั้งแต่ได้เมียไปนี่อ้วนตุ้อ้วนตุ้ย ไอ้ค่ำแต่ว่าเรากลับมาอ้วนจนได้ท่วงเราว่าคืออ้วนแต่อ้ายว่ะ <laughs> เพิ่นหนีจากโลกอบายมุข <laughs> ประสบการณ์บ่ต้องห่วง เจาะใส่อะไรให้เขา
ครับ
เสี่ยวใส่ให้เขา
ด้านหลังจะเลยครับ
เอานี่เนาะ
เฮ็ดให้ครับถ้าจะบอกครับพวกเราดอกตัดออกหมด
บักแรงเราฮะได้บอกว่าพ่อเราแรง เอาอีกเที่ยวนึงไอ้อีกเที่ยวนึงอันกับอันคนสีกตัวนั่น โอ้ย
ถามหมายมันนี้
บ่ยอมให้ตัวพร้อมเด้ กลับมาจังมาเอาตัวเด้อเพิ่นว่า ก็เลยว่ามึงไปเบิ่งหน้าไอ้คำดู <laughs>
ไปพบเปิดน้ำไปเนี่ย
ถอยเข้ามาเลย
พบเปิดทำไมอะไร
บ่ เอาเดี๋ยวเที่ยวสุดท้ายแล้วครับ โซเฟอร์กับเมื่อยเพราะโซเฟอร์แล้ว ลงอัดตะจระบีอัดบ่ทันแล้วก็สิตายเด้เนาะจระบี แต่ว่า เรื่องฝีมือนี่บ่ต้องห่วงนะครับกูนี่ โอ้ยมันถอยออกตัวไอ้ นี่แน่นอนขนาดว่า วิธีปิดประตูเพิ่น นะครับ คนอารมณ์ดีครับใจเย็น จานค่ำ ถามว่า เมื่อยบ่เมื่อยนะครับเพราะว่าหยังที่ เนื่องจากว่า แมคโครคันเดียวนะครับรถดำ16คัน นะครับตักขนาดนั้นเราก็ยังตักทัน นะครับ โอ้นมเย็นครับปู้ปู้เลย ทีมงาน รถดำโซนอุบล ไม่ค่อยได้เจอรถแต่ง รถแรงนะครับ พอเห็นเจ้านมเย็นก็ พากัน ถามผมใหญ่เลยว่าอู้รถคันนั้นทำไมแรงจัง นะก็เป็นเรื่องธรรมดาของทีมงานโทรหนึ่ง นะครับ รถไม่แรงอยู่โทรหนึ่งไม่ได้ <laughs> ส่วนมากรถโซนอุบลก็จะเป็นเครื่องเล็กครับจะไม่ค่อยจะมีรถใหญ่เท่าไหร่พึ่งนี่แหละ ประมาณสัก 2-3 ปีหลังมาเนี่ยนะครับก็หันพากันมาเล่นรถเครื่องใหญ่ทีนี้ อย่างวันนี้นะครับผมเติมน้ำมันไป 1,500 วิ่งครึ่งวันผมหมดน้ำมันไปอยู่ราวๆประมาณ500นะตอนนี้น้ำมันผมน่าจะอยู่ประมาณ500นี่แหละนะครับ500หรือ600เนี่ยประมาณนี้นะครับก็ได้6เที่ยวนะถ้ารวมเที่ยวนี้ด้วยเที่ยวที่จะออกเนี่ยครับ ก็คือผมก็จะได้6เที่ยวแต่วันนี้จานโอน่าจะได้11นะครับจานโอน่าจะได้11เที่ยว โอ้จารโอทำเที่ยวได้ดีมากเลย11เที่ยวนี่ก็ พี่วุฒิก็สบายตัวนะครับก็คือสบายตัว หลังจากหักค่าน้ำมัน 1,500 หักค่าแรงจารโอแล้วพี่วุฒิเหลือนะครับเหลือ พี่วุฒิเหลือแน่นอน 1,000 1,000 นี่เหลือแน่นอนครับคือผมให้เลยคือ 1,000 พี่วุฒิเหลือแน่นอน นะครับ แต่ถ้าคนที่ขับเองนะครับคนที่ขับเองถ้าสมมุติว่าได้11เที่ยว11เที่ยวก็ ตีไปเลยครับ 3,000 3,200นะครับ 3,200 3,200น้ำมัน 1,500โอ้ เหลือ นะครับเหลือตั้ง 1,700นะครับเหลือ 1,700 เลย นะครับก็มารอดูนะครับว่าแต่ละวันทีมงาน รถดำแต่ละคันเนี่ยจะทำเที่ยวได้ มากน้อยขนาดไหนก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าอุปสรรคของแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ บางวันก็มีอุปสรรคบางวันก็ไม่มีอุปสรรค ฮะ เดี๋ยว วันไหนที่มีอุปสรรคอย่างวันนี้ก็ มันก็ ทำงานยากหน่อยนะครับ วันนี้แมคโครก็ จอดบ่อยลงอาจจะระบีบ่อย นะตัวนั้นไม่อยู่นะครับตัวนั้นไม่อยู่สลักมันถอน สลักถอนขึ้นอีกแล้ว ไอ้คอนมาเนี่ยไอ้ คอนมาเนี่ย คอน
ผมยังไม่ได้รู้กับใครนะครับผมแนบเบิ่งเรื่อยอยู่ครับ
บ่ ถ้าเขาใส่ทั้งพุ่นมันสิบ่อันนี้กว่าบ่
พอหรอกครับ
ถอนคือเก่าบ่ ต้องซื้อตัวยาวมาแล้วพับเอาเนาะ เดี๋ยวสิบอกเล่าซื้อมาให้อยู่ร้านอยู่ น้องสนมนี่ มา มา มามามา อีก ไปอีกเลย ถอยมาถอยมา ถอย เย้ <laughs> เอาเที่ยวสุดท้าย สลักกระจอบตะสิลุด อ่ะเดี๋ยวมาดูการออกตัวครับของพี่น่าจะหมดไปประมาณ500
พี่วิ่งกี่โมง
วิ่งบ่ายโมงได้นี่ได้เที่ยวที่6ถ้าเที่ยวนี้ออกไปได้6เที่ยว
เออ
ส่งเลยลูกเป้ส่งเลย ส่งเลยพี่ส่งเลย เจ้านี่มันต้องแบบนี้ไปหลีกข้างเราเด้อ
จะดูเกมันเกมันเป็นคันเร่งไฟฟ้า
ไม่แล้วทีเนี้ย
มันไม่ได้แมท
รถคันนี้มีแต่ลูกแกขับรถแกอีกคันนึง
บ่ได้แม็กแล้วว่า
รถแกน่ะก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันแต่เป็นเครื่อง J5
อันนี้ก็เจไฟเหมือนกัน
คนขับเขาไม่บ่นแบบ
ฮะ
คนขับ
ไม่โอ้ย นิสัยคล้ายๆกับจานออสอ่ะ เอ้ยเหนื่อยแต่ทำ แต่ก็ คือสุดจริงๆอ่ะ สุดจริงๆถึงจะ บ่น เหยียบข้างไปเลยคันเร่งเหยียบข้างไปเลย
ต้องยกดอกไฟฟ้า
เออ
โอ้โอ้
เออ เจ้า ย่ำออกเหยียบข้างไปเลยเพราะมันเป็นคันเร่งพวกเนี้ยเหยียบข้างไปเลย
โอ้ไม่เป่าดีกว่ามั้ง2 วัน
ฮะ
2 วันเป่าทีไหม
มันไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยเป่าที่บ้านเป่าที่บ้านก็ได้
2 วันเป่า 2 วันเป่าที
ที่บ้านมีปั๊มลมเล็กและปั๊มลมใหญ่แต่ถ้าจะเป่าปั๊มลมใหญ่ก็อยู่หน้าบ้าน
ต้องเอาถอยขึ้นมาหัวมาต่ำยกหัวง่ายไง
ก็อยู่หลังบ้านอ่ะคือถอยหลังขึ้นเพราะว่าหน้าบ้านมันจะเชิด
แล้วก็ยกหัว
เราไม่นอนเจ้าบ่
นอนอยู่บ้านนอนอยู่โรงรถให้นอนโรงรถมันจะมีห้องน้ำห้องท่า อยู่นี่มันบ่มี
มันก็ใกล้บ้านเนาะ
เฮ้ยเหยียบเลย
เปิด
เหยียบไม่ต้องสูดหรอกไป
มาดูครับ รถลูกชายแต่พ่อครับเหยียบเลยเหยียบแซ่ไว้เลย นั่นละนั่นละเหยียบแซ่ไว้เลย เหยียบเลยเหยียบแซ่ไว้ไป นั่นแล้ว ต้องจังสั้น <laughs>
ยังไงได้จะไม่โค
โอ้ยกระสันก็เมื่อยตายต้นแมคโคร
ไม่โคเหนื่อย
เอา
แต่ของตาต้องเหยียบส่ง เกียร์ 175
แต่คันนี้รถแกแรงคันนี้175แต่แรง
เจ๊บอกไม่อยากบอกโบ ได้
ก็เกาะได้แต่ว่าโซนบ้านพี่มันไม่มีที่เกาะโบดังๆไงที่เกาะโบดีๆ
ช่างเจขับมวยเพราะเสียงดัง
ใช่แต่ถ้าจะเกาะจริงๆอ่ะพี่จะพาแกไปนู่นแหละ ไปไป นั่น นั่นขาออกว่าต้องซ้ำร่องเก่าขึ้นมานี่จักหน่อยก็ส่งเลย แต่รถแกแรงแต่มันเดิมๆนี่ต่ออยู่สารคามคัสซีเบนซ์ ต่อแถวแกเป็นคนสารคามคนบ้านเดียวกัน แกอยู่เชียงยืนบ้านเดียวกันเสียท็อป ไป เดี๋ยวผมจะเอารถเข้ามา รถบริษัทจอดแล้วครับ เราเช็คเที่ยวแล้วเราก็ยิงยาวเข้าบ้านเลย เอามาดูนันครับ ก็ สามตักออกนะครับสามตักออกก็มีรถรอใส่ดินแค่ ถึงแค่จานโอมั้ง ตรงนั้นก็จอดกันแล้วครับ ตอนนี้มัน6 โมงแล้วไง เพราะว่า เขาไล่เราเข้ามาเอาดินครับเข้ามาเอาลูกรัง เดี๋ยวจอดดูนี่ตรงทางขึ้นนี่แหละ เขาไล่เราเข้ามาเอาเราก็เลยโอเค เข้ามาเอาให้จบๆก็ สงสารคนขับแมคโครเหมือนกันเหนื่อยนะครับ พี่คำแกก็เหนื่อย ติดติดติดทั้งวันน่ะ เอามารอลุ้นกันดู นานๆจะเป็นไงเสียตูดหรือเปล่า แรงครับรถคันนี้แรง เดิมๆแต่แรงมาก โอ้ย เอามาลุ้นกันเจ้าอินดี้ จะเสียตูดหรือเปล่าทาง เข้าคัน ลองคันสุดท้ายด้วยจานโอคันสุดท้ายครับจะรอดไหมก็ไม่รู้ผมอะ มารอลุ้นกันดูนะพี่น้อง มาดูจานคำจะใส่ปีกตอนไหน ออก หนักๆนิดนึง ก็ถามว่าเกรงใจชาวบ้านก็เกรงใจนะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เที่ยวสุดท้ายแล้ว จารโอได้ 12 เที่ยว ผมได้ 6 เที่ยวนะ วันนี้นะครับ ปิดฉากของวันนะครับจารโอหมดน้ำมันประมาณ1,400เห็นบอกนะครับ ก็ไม่กินน้ำมันเดิมก็โอเคแล้วนะครับ ผมหมดน้ำมันไปประมาณ 500นะครับผมก็ได้ 6 เที่ยวนะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ